ตึงสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Chocolate Ville นะคะ นี่ก็คือได้บัตรทางเข้ามาแล้วที่นี่นะคะ ก็จะมีค่าเข้า หนึ่งร้อย บาทนะคะ เอาไปแลกเป็นส่วนลดอาหาร แล้วก็เอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มไอศครีมอะไรอย่างนี้ได้ บอกเลยว่าที่นี่คือแบบสวยตั้งแต่ทางเข้ามาก ใครที่แบบว่าเป็นสายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือพลาดไม่ได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะก็จะพามาดูว่ามุมไหนน่ารักมุมไหนแบบน่าถ่ายรูปและอาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเวลาที่กี้มาก็คือเวลาแบบบ่ายสามกว่าๆนะที่เนี่ยวันธรรมดาจันทร์จันทร์ถึงศุกร์อะเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าคนเริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะ ส่วน costume นะคะทุกคนคือจัดเต็มได้เลยที่นี่คือแบบไม่ต้องเขินทุกคนแบบมาเต็มมาก อันนี้ก็คือแบบดูน้อยไปเลยนะเอาดีๆอะแผ่วมากเลยก็เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ นี่นี่เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบเนี้ยน่ารักปะให้ดูดิมุม อือหือจริงๆลูกมันแอบเป็นไอ้นี่ด้วยนะแอบเป็นลูกบอลด้วยนะแอบอิงกระแสบอลโลกนิดนึงให้ดู อ้าวน่ารักมาก สวยตั้งแต่ทางเข้าพูดเลยว่า ใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันก็คือได้เหมือนกันอะจริง นี่ทุกคนมีเล่นหนีบตุ๊กตาด้วยพามาดู เฮ้ยน้องน่ารักมาก คนมิกกี้น่ารักมากเลยอ่ะ ว้า อันนี้คือหยิบได้เลยปะ ไม่ได้ เดี๋ยวแลกเหรียญเล่นแป๊บนึง เฮ้ยน้องเขาเล่นได้ด้วยเหรอ น้องเก่งวะ สี่สิบบาทสุดท้ายหมดไปละ ลองดูดีว่าสี่สิบบาทจะได้สักตัวปะ เล็งไว้อยากได้มิกกี้อะมิกกี้มินิคือแบบสีพาสเทลน่ารักมากเลยอ่ะ ดูก่อนนะ โอ้ยมันใกล้ไปอ่ะ ไม่ได้ มีสี่สิบบาท อืม
哦，差一点，差一点，我，哎哎，不要不要，一张。
等你等你等你，跟拉拉拿来，我们等下看哥哥拿，看哥哥拿。
喂，你可不要讲那个嘛，我会那个。啊，不讲不了，只剩三个了。
เปลี่ยนสุดท้ายแล้วนะ เปลี่ยนเป้าหมายก็ได้ เอาเอามินนี่ก็ได้
他这样子玩那时候就就就，啊，给我们换钱。
สิ้นหวังมาก หมดแล้ว ต้องหมดแล้ว ใครที่มาช่วงเวลาเนี้ยก็แนะนำว่าถ่ายจนแสงประมาณเนี้ยมันกำลังดีแล้วเดี๋ยวกินข้าวสักทุ่มสองทุ่มมาออกมาสักสามสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย น่าจะสวยแบบมาถ่ายไฟกัน มุมน่ารักเยอะมากอันเนี้ย มุมนี้คือแนะนำว่าคือต้องมาถ่ายจริงๆนะไอ อ่ะเขาเรียกอะไรนะม้าหมุน เออม้าหมุน คือปกติถ้ามันไม่เป็นช่วงคริสต์มาสอะทุกคน คือสีมันจะแบบพาสเทลแบบฟ้าๆชมพูชมพูอะก็คือมาถ่ายแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ
Very good, Theodore. Uh, Alvin, you were a little flat. So what's your name? Alvin?
เฮ้ยเขามีตู้ถ่ายรูปด้วยอ่ะดูดิ น่ารักกล่อมน่ารักมาก อุ้ย น่าถ่ายอ่ะ แต่น่าจะต่อคิวอยู่ปะไม่รู้อ่ะ แต่น่าถ่าย โอ้ยอยากถ่ายมุมนี้แต่คนเยอะอ่ะ เดี๋ยวคิดว่า เดี๋ยวจะไปเดินถ่ายรูปดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ่ายเสร็จสักพักนึงก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวออกมาถ่ายอีกทีนึงตอนที่แบบว่ามืดๆหน่อยจะได้ได้อีก feel นึงอะไรเงี้ย ไป ที่ไหนมีราวนะคะ ที่นั่นก็จะมีกุญแจแขวน โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูมุมต่างๆกันนะคะ ถ้าโซนอันนี้ก็จะโซนแบบ feel แบบว่าเมืองนอกเมืองนา นี่คือจริงๆหน้าร้านเนี้ยถ่ายรูปน่ารักมากเลยนะ แนะนำเป็นมุมแนะนำอีกมุมหนึ่งหรือว่าชอบเป็นมุมแบบว่า garden garden ก็คือ มุมนี้ได้เลย สวย ก็คือรอรอกลางคืนเขาเปิดไฟอีกทีนึงแล้วมันจะสวยมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่า อินเดียปะดูเหมือนอินเดียปะ <laughs> ไปไปดูไปไปดูมุมอื่นกันต่อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่เราเห็นข้างหลังอ่ะ มันจะเหมือนเป็นที่ให้อาหารสัตว์อ่ะ แต่ว่า ก็คือตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ <laughs> ว่าคนเยอะอ่ะเลยคิดว่าจะไม่เดินไป เราคิดว่าเราจะไปให้อาหารตัวเองก่อนเพราะเราหิว ชอบการมีพกเอฟเฟกต์มาเอง <laughs> น่ารัก อันนี้นะคะทุกคนเป็นวิธีการจองคิวร้านอาหารของที่นี่นะ ก็คือสแกนผ่านแอป คิว คิว อ่ะ แล้วก็เลือกร้านอาหารแล้วก็กดจองคิวจากที่นี่เลย แล้วเดี๋ยวพอได้คิวของเราแล้วเดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา รออีกของเรารออีกห้าคิว หิว อันนี้ก็ได้คิวถึง อันนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วนะคะทุกคน การสั่งอาหารของที่นี่ก็จะแบบว่าเป็น คิว อาร์ code อยู่ที่โต๊ะนะ เราก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลย อันนี้นะคะ พอสแกนเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็เลือกสั่งจากผ่านทางนี้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพนักงานเขาเอามาเสิร์ฟให้ โอเค สั่งอาหารก่อนนะ
A few moments later.
เมนูแรกมาแล้วค่ะ <laughs> เป็นขาหมูเยอรมันใช่ปะ เป็นขาหมูเยอรมันนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เป็น recommend ของที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง เฮ้ย กรอบนะ อยู่กรอบนะ อืม แข็งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติในการหั่นแป๊บนึง เฮ้ย หนังแข็งเหมือนกันอ่ะ อันนี้เขาต้องจิ้มน้ำจิ้มไหนอะสีแดงหรือสีเขียวอะอืม น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวอ่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวนะ แต่อร่อย
พี่หมีจะล่องเรือมาโบกมือทักทายผู้มาเยือนทุกคนนะคะ
นี่ <laughs> เมื่อกี้ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วรู้สึกว่า
Ladies and gentlemen, in about ten minutes, our Chocolateville Bears will be entertaining you with a boat show.
มัน ค่อนข้างเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว แอบเปรี้ยวแล้วอันนี้เป็น น้ำจิ้มอะไรสักอย่างที่มันเป็นสีแดงๆเนาะอืม เออเหมือนแจ่วน่าจะแจ่วแหละ อร่อยดี อันนี้อร่อยดี เดี๋ยวเราจะลองในส่วนของสปาเกตตี้หอยลายนะคะ นี่ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดหอยลายนะคะ เป็นผัดเผ็ดมั้ง ผัดเผ็ด ผัดชา ผัดอะไรสักอย่าง อืม อร่อย อืม มันคือผัดพริกเผาหอยลาย อร่อย อันนี้อร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวดูหอย หอยมาแบบเป็น เป็นตัวแบบเน้นๆอย่างนี้เลย อืม อร่อย อร่อยจริง โดยรวมรสชาติอาหารก็ถือว่าโอเคก็อร่อย แต่ว่า ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศเทียบกับอะไรหลายๆอย่างอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆด้วย แล้วก็ ไอตั๋วที่เราซื้อทางเข้าใช่ป่ะหนึ่งร้อยบาทอะคือมันเอามาลดได้เต็มจำนวนไงลดเต็มจำนวนแบบหนึ่งร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยได้กับการที่แบบว่าแค่เขาจริงๆแค่เข้ามาถ่ายรูปอะก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มแล้วอะแล้วขออนุญาตไปทานก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวทานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งเนาะว่าพอเป็นกลางคืนเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วนะคะทุกคนมันก็จะได้อีกมูดนึงนะมันก็จะแบบว่าไฟไฟสวยๆอย่างเงี้ย คือมันไฟสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตรงอันนี้ดีกว่า จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ Lighthouse หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่เขาจะเปิดไฟสวยๆอ่ะแบบที่แบบพาไปตอนเมื่อก็ตอนกลางวันอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเปิดไฟแล้วเป็นไงไป นี่ไง พอเปิดไฟแล้วสวยมาก เข้าไปข้างในกันดีกว่า เป็นข้างในนะคะทุกคนสวยมากเห็นปะ แล้วเดี๋ยวไฟอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ หนึ่ง วันใน Chocolate Ville นะคะ ก็ขอ Merry Christmas and Happy New Year ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่มีที่ไปว่าสิ้นปีนี้จะไปที่ไหนเนี่ย Chocolate Ville ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่กี้แนะนำเลยก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะบ๊ายบาย